ตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มนะคะ อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์ ตลาดนี้เขามีทั้งวันแต่ด้านนอกนี่จะเปิดช่วงเย็น เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในนี่เขามีขาย เป็นตลาดผักสดผลไม้ นี่คือด้านในนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านนอกกัน นี่ผักสด อาหารสดอยู่ด้านโน้นด้านใน ตลาดนี้ก็มีตั้งแต่เช้านะคะ ด้านในส่วนด้านนอกก็มีตั้งแต่ 5 โมงเย็น อันนี้ก็มีตั้งแต่เช้าเลยผักสด ผักสดผลไม้ นี่ด้านในก็มีของขายนะ ผลไม้เยอะมาก นี่ร้าน มะม่วงน้ำปลาหวาน นี่มีทุกอย่างเลย มีกระเช้าผลไม้ก็มี โอ้ มีร้านผลไม้กระเช้าผลไม้ น่าซื้อไปให้ลูกค้ามากเลยอ่ะ น่าซื้อไปให้ลูกค้า
ได้เนี่ย
ถ้าเป็นกลางวันด้านในนี่จะของขายเยอะ นี่ร้านขนมหวาน น่ากินมาก น่าซื้อข้าวเหนียวมะม่วง
พี่ให้ตังค์ไว้แล้วพี่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ ถ้าขาด บอกให้เขาโทรบอกพี่
น้ำปลาหวานไม่อยู่มะม่วงไม่อยู่
ไม่รู้ไปไหน
ติดมากไม่คิดว่าจะมีคนมาหยิบของเลย
ทิ้งไปนะคนอยู่สองคนทิ้ง3 ถุง 50พี่
นี่คนหยิบไปเขาก็ไม่รู้นะเนี่ย
3 ถุง 50อันนี้ข้าวเหนียวดำอันนี้เหมือนกันเหรอคะ
จ่ายเนี่ยคะ
อันนี้เหมือนกันไหมอันนี้เท่าไหร่
อันนี้กับข้าวเหนียวดำเหมือนกัน อันนั้นมันใส่กะทิแล้วอันนี้ยังไม่ใส่กะทิ
อ๋อใส่กะทิ
อันนี้เปียกลำไย3 อย่าง 50
ซื้อขนมหวาน3 อย่าง 50 บาทไม่แพงเลย เดี๋ยวย่าขอจ่ายตังก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันต่อ อันนี้เฉพาะด้านใน ด้านนอกยังไม่ได้ออกไปถ่ายเลย ถ่ายให้ดูด้านในก่อนเผื่อเพื่อนๆกลางวันจะมา กลางวันมาก็จะเจอร้านแบบนี้ก็มีนะคะ ฟู้ดฟาร์มนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนตลาดไฮโซแถวนี้เลย นี่น้ำพริก นี่บ้านสวนสุพรรณ มีทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้โหเยอะมาก อันนั้นหมูกรอบ อาหารอยู่ตรงนู้นก็มี ก็จะมีโต๊ะนั่งรอบนอกหมดเลย มีด้านนี้ก็มี เดี๋ยวเราก็จะไปหาของกินกันหน่อย มีเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้แต้จิ๋ว ข้าวหน้าเป็ดที่น่ากินหมดทุกอย่างเลย มีโต๊ะนั่งเขามีอยู่ข้างในด้านโน้นมี บ้านขันโตก เพื่อนมีจัดงานนะ <coughs> โอ้ยคันคอมากเลย ข้าวเนื้อ โหเมื่อก่อนตรงนี้เป็น อะไรนะข้าวหลาม แล้วก็ อันนี้คือด้านนอกแล้วนะคะด้านนอก มาหาของกินกันดีกว่า หอยนางรม นี่กุ้งอบวุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู เนื้อย่างโคขุน ข้างนอกนี้อาหารเขาจะเยอะมาก โตเกียวสยาม นี่คือด้านในย่ายังขายไม่หมดเลยด้านใน ต้นตำรับขนมเปี๊ยะ นี่รสช่อง บางร้านที่เขาเก็บคือเขาขายตั้งแต่เช้า ขนมปั้นขุดก็มี ผลไม้จะเยอะมาก ที่นี่เขารับจัดกระเช้าสวยมากเลยอ่ะ เจอแล้วโจ๊กสามย่าน มีจัดกระเช้าจัดขนม ย่าสั่งโจ๊กสามย่าน กลับบ้านไม่เอาเครื่องใน เราจะรายละเอียด ราคา อยู่ตรงนู้น ราคาเขาอยู่ตรงนั้นชัดเจน ได้แล้วค่ะ ไปค่ะ อันนี้คืออะไร ไปค่ะ มียำแหนมก็มี ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจบคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าด้วยนะคะ แล้วย่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ